أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وبه نستعين ولا عدوان إلا على الظالمين ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم اللهم لك الحمد حتى ترضى ولك الحمد إذا رضيت ولك الحمد بعد الرضا اللهم تقبل منا قيامنا وصيامنا وشهورنا ونفقاتنا ولا تحرمنا أجورنا أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ครับพี่น้องที่รักยิ่งครับข้อคิดชีวิตก่อนละศีลอดวันนี้เรามา พูดคุยกันนะครับเปลี่ยนบรรยากาศจากประวัติของท่านนบียูซุฟเรามาชวนกันพูดคุยถึงกลุ่มเจ้าของสวนผู้ที่ผิดพลาดนะครับผมในอัลกุรอานครับอย่างที่ได้พูดไว้หลายครั้งแล้วนะครับว่าพวกอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นจะได้ยกตัวอย่างอุทาหรณ์เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นจริง เพียงแต่ว่าบางเหตุการณ์พวกอัลลอฮฺอาจจะไม่ได้บอกว่าเกิดขึ้นใน ยุคใดสมัยใดซึ่งก็เป็นเหตุการณ์ที่ว่าเป็นเรื่องราวที่ได้ประโยชน์สูงสุดกับมนุษย์เหมือนกับที่พระเราได้ย้ำไว้นะครับว่าเราจะเล่าเรื่องราวให้แก่เจ้าถึงเรื่องราวที่ดีที่สุดด้วยกับการที่เราประทานคัมภีร์นี้ให้กับเจ้า หนึ่งในเรื่องราวที่อยากนำมาเสนอครับวันนี้อยู่ในซูเราะห์กอลัมครับผม เรื่องของ เจ้าของกลุ่มเจ้าของสวนที่ว่าเขาได้อาธรรมต่อตัวของเขาเองกลุ่มเจ้าของสวนนี้เป็นกลุ่มมุสลิมด้วยนะครับผมแต่เรามาดูว่าเกิดข้อผิดพลาดอะไรกับเขาแล้วมีเรื่องราวอุทาหรณ์อะไรที่พวกเราซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นอยากจะเตือนพวกเราทุกคนในซูเราะห์นูนครับพวกเราเริ่มด้วยคำว่านูนวัลกอลิมวะมายัสตุรูนมาอันตะบินิอ์มะติร็อบบิกะบิมัจญูนวะอินนะละกะละอัจรันฆอยรมัมนูนวะอินนะกะละอะลาคุลุกินอะซีม เนื้อหาสาระของซูเราะตุนนูนเนี่ยครับพวกอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาในช่วงแรกพวกอัลลอฮฺก็จะบอกเกี่ยวกับคุณลักษณะของท่านนบีว่าเป็นบุคคลที่มี นิสัยเป็นบุคคลที่มีบุคลิกที่สูงส่ง หมายถึงในซูเราะห์นี้พวกอัลลอฮฺสอนว่าผู้ศรัทธานั้นต้องเป็นบุคคลที่อยู่บนมารยาทอยู่บนนิสัยอยู่บนพฤติกรรมที่งดงามแล้วก็สูงส่งแล้วก็ต้องระวังคุณลักษณะที่ไม่ดีทั้งหลายซึ่งหลักๆที่พวกเรากล่าวว่าในกุรอานในซูเราะห์นี้ก็คือคุณลักษณะ ของคนที่ ตระหนี่หรือว่าคนขี้เหนียวซึ่งเป็นคุณลักษณะที่ไม่ดีซึ่งพวกเราได้กล่าวต่อมานะครับถ้าเกิดเราดูลงมาประมาณอายะที่17พวกเราบอกว่าอินนะบะลานาฮุมกะมาบะลานะอัศฮาบัลญันนะติอิสอักซามุ ลายัสลิมุนนะฮามุสบิฮีนพวกเราได้บอกว่าบรรดาผู้ปฏิเสธศรัทธาในยุคสมัยท่านนบีมูฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมที่เขาบอกว่าท่านนบีอาจจะบอกว่าท่านนบีนั้นเป็นหมอผีท่านนบีเป็นอย่างนั้นท่านนบีเป็นอย่างนี้ท่านนบีเป็นคนยากจนเป็นอย่างนั้นเป็นอย่างนี้เรา เป็นคนที่ร่ำรวยกว่าเรามีทรัพย์สินมากกว่าเรามีลูกหลานมากกว่า อันนี้มักจะเป็นข้ออ้างที่ผู้ปฏิเสธศรัทธาเอามาใช้ข่มผู้ศรัทธาเพราะอย่างที่เราทราบครับจะยุคใดสมัยใดส่วนมากของผู้ศรัทธาก็เป็นกลุ่มผู้ที่อ่อนแอหรือว่ากลุ่มคนที่ยากจนคนรวยที่เป็นผู้ศรัทธาก็มีถูกต้องครับผมเพียงแต่ว่า ถ้าเราดูในหน้าประวัติศาสตร์ส่วนใหญ่เนี่ย ศัตรูของบรรดาศาสนทูตที่เป็นศัตรูได้ก็มักจะเป็นคนที่มีอำนาจหรือคนที่ ร่ำรวย แน่นอนแม้แต่ในยุคสมัยของท่านนบีมูฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเช่นเดียวกัน แล้วเขาก็ได้พูดอย่างนี้แหละกับนบีบอกเนี่ยเรารวยกว่าเจ้าอีกนะเรามีอำนาจมากกว่ามีทรัพย์สินมากกว่ามีลูกหลานมากกว่าแล้วเจ้าเอาอะไรมาบอกว่าเจ้าเป็นศาสนทูตของพระเจ้า เจ้าอะไรมาบอกว่าเราทำผิดที่เราทำนั้นถูกต้องแล้ว พวกเราบอกในทรัพย์สินของพวกเขาเนี่ยเราได้ทดสอบพวกเขาอินนาบาลานาฮุมเราได้ทดสอบพวกเขากามาบาลานาอัศฮาบัลญันนะห์เหมือนกับที่เราได้ ทดสอบ ผู้เป็นเจ้าของของสวนสวนหนึ่งกลุ่มชาวสวนพวกเราไม่ได้บอกว่าอยู่ในยุคใดสมัยไหนก็วัลลอฮุอาลัมแปลว่าประเด็นไม่ได้อยู่ว่าเขาเป็นใคร แต่ประเด็นอยู่ที่ว่าพวกเขาเหล่านี้ทำอะไร นี่คือสิ่งที่เราจะต้องเอามาเป็นสาระนะครับผม เกิดอะไรขึ้นครับกับเรื่องราวของชาวสวนทำไมพวกเราถึงเอามาใช้ตรงนี้เดี๋ยวเราจะคุยกันแต่ว่าขอแวะทักพี่น้องที่รักก่อนนะครับผมพี่ซัลมานะครับสลามาก็วะอะลัยกุมสลามอะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์คุณชาวลิตนะครับก็ ส่งอักษรมาให้กำลังใจมาทักทายนะครับก็วะอะลัยกุมสลามบารักัลลอฮุฟีกุมแล้วก็พี่น้องท่านใดที่ผมยังไม่เห็นข้อความก็วะอะลัยกุมสลามวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์ครับผมเรามาเข้าต่อในเรื่องของชาวสวนครับผมพวกเราบอกไงครับในอายะกุรอานพระใช้คำว่าอิสอักซามูลายัสลิมุนนะฮะมุสบิฮีนวะลายัสตัสนูนฟะตอฟะอะลัยฮาตออิฟุนมินร็อบบิกะวะฮุมนาอิมูน ผมขออนุญาต เล่าเรื่องราวเลยนะครับผมแต่ถ้าท่านอยากจะศึกษาความหมายอย่างละเอียดลึกซึ้งอีกทีก็สามารถ กลับไปศึกษาต่อในตัฟซีรอธิบายได้ ถ้าท่านได้ถนัดภาษาอาหรับก็ภาษาอาหรับชัดเจนดูตัฟซีรอะไรก็ได้หรือภาษาอังกฤษก็ยังโอเคอยู่แต่ถ้าภาษาไทยผมไม่ค่อยแนะนำนะครับเพราะภาษาไทยที่มีอยู่อ่านแล้วจะงงมากเลยนะครับผม ก็พูดกันตรงๆนะครับหวังว่าน่าจะ ดีขึ้นวัลลอฮุอาลัมครับผม เรื่องราวนะครับคือมีกลุ่มคนคนหนึ่งที่ว่าเขาเป็นเจ้าของ เลือกสวนไร่นาอยู่เป็นสวนที่แปลงที่ว่าค่อนข้างจะใหญ่แล้วก็มีพืชพันธุ์ธัญญาหารที่ค่อนข้างจะมาก ทีนี้ครับก็ ใน ไร่สวนของเขาเนี่ย เขาก็ได้เอาไปใช้ประโยชน์เต็มที่ตามที่เขาอยากใช้ประโยชน์นี่แหละ เพียงแต่ว่าประเด็นเรื่องของเรื่องก็คือเขาพบว่าบางทีจะมีพวก คนที่เป็นคนยากไร้ เข้ามากินผลไม้เอาไปกินผลไม้บ้าง อีกครั้งหนึ่งนะครับกลุ่มนี้เป็นกลุ่มของ มุสลิมนะกลุ่มนี้เป็นกลุ่มมุสลิมคือไม่ใช่กลุ่มผู้ปฏิเสธเป็นกลุ่มมุสลิมเป็นเจ้าของสวนแล้วเขาก็ได้ประโยชน์จากสวนของเขาเต็มที่แล้วเพียงแต่ว่าตอนเนี้ยครับประเด็นก็คือว่าเขามาเห็นว่าจะมีพวกกลุ่มคนยากจนคนที่ไม่มีอะไรกินเนี่ยชอบเข้ามาแอบกินฟรีแล้วเขาไม่ happy ด้วย ไม่ happy ว่าทำไมมากินของฉันฟรีได้ไงเนี่ยตังก็ไม่ให้แล้วก็มากินแล้วก็ไม่เหนื่อยยากนะเป็นแค่คนจนแล้วก็เป็นงั้นก็ สารพัดที่อยู่ในความคิดของเขาว่าเราอาลัมครับแต่ประเด็นก็คือ เขาก็เลยตกลงกันครับ มารวมหัวกันบอกว่าเอาอย่างนี้เดี๋ยววันพรุ่งนี้นะเรามากันเช้าๆเลย มากันที่เช้าตรู่แล้วก็มาเก็บผลไม้ให้เรียบแล้วก็ห้ามไม่ต้องให้ใครเข้ามาเลย อันนี้คือที่พวกเขาตั้งใจไว้ ตอนนี้ครับเขาพลาดแล้วอย่างที่หนึ่ง สิ่งที่เขาพลาดอย่างแรกก็คือ การเป็นกลุ่มคนที่ตระหนี่ถี่เหนียวอย่างที่พวกเราทราบท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบอกว่าไม่มีเจ้าของสวนคนใด ที่มีนกมากินผลไม้ของเขาหรือว่าที่มีคนยากจนมากินผลไม้ของเขานอกจากมันทั้งหมดนั้นจะเป็นผลบุญให้กับเขาจะเป็นการอภัยโทษให้กับเขา พวกนี้ครับเขา โดนความ จะใช้คำว่าไงดีไม่ใช่ความ หวงแหนเหรอโดนความหวงแหนหรือโดนความงกเนี่ยแหละครับครอบงำบอกทำไมถึงต้องแบ่งให้ พวกนั้นด้วยทำไมต้องแบ่งให้มันด้วยคือเป็นเรื่องของความเห็นแก่ตัวนี่คือความผิดอย่างที่หนึ่งความผิดอย่างที่สองครับเมื่อเขาบอกว่าพรุ่งนี้เช้าเรารีบมาเลยนะเขาไม่ได้พูดคำว่าอินชาอัลลอฮ์ คือเขาไม่ได้ใช้คำว่าหากพระอัลลอฮ์ประสงค์วะลายัสซัสนูน การพูดอินชาอัลลอฮ์มีตั้งแต่ กลุ่มชนก่อนหน้าพวกเราแล้วที่ว่าจะทำอะไรก็ต้องพูดอินชาอัลลอฮ์ถ้าเกิดไม่พูดก็มักจะถูกอัลลอฮ์ทดสอบพวกอัลลอฮ์ทดสอบให้ไม่ได้รับในสิ่งที่เขาต้องการเดี๋ยวเราค่อยมาคุยใน2ประเด็นนี้อีกเรามาเล่าเรื่องราวกันให้จบกันก่อนทีนี้ครับ ผลก็คือในค่ำคืนนั้นเนี่ย ในระหว่างที่เจ้าของสวนแต่ละคนกำลัง เข้านอนกำลังนอนหลับ พวกอัลลอฮ์ก็ให้เกิดภัยพิบัติเกิดขึ้นกับสวนของพวกเขาคือ เกิดสวนโดนถล่มจน แหลกลานลาบเป็นหน้ากองเลยคือไม่เหลืออะไรในสวนเลย ไม่เหลือในสวนบางตัฟซีรก็บอกว่าโดนไฟมีไฟลุกแล้วก็ไหม้หมดแบบเหลือดำเป็นตอตะโกบางตัฟซีรก็บอกว่าเป็นลมเป็นอะไรที่แบบว่าแต่ประเด็นก็คือว่า สวนโดนทำลาย สวนเดินทำลายซึ่งเขาไม่รู้ครับ เขาไม่รู้ ทีนี้ครับเมื่อถึงเวลาตอนเช้าครับ ถึงเวลาตอนเช้าก็มีการเรียกขานกันก็มีการทักกันก็มีการเรียกกันบอกว่าป้าเรารีบไปที่สวนของพวกเรากันเถอะจะได้ไปเก็บผลไม้ของเราก่อนที่พวกคนอื่นคนยากจนคนอะไรมันจะไปกิน รีบไปเก็บมาก่อน ระหว่างทางก็กระซิบกระซาบกันป้าเดี๋ยวเรารีบไปนะก็พูดเหมือนกับว่า ก็เม้ามอยกันต่อครับก็พูดแสดงถึงความไม่พอใจถึงการที่มีคนเข้ามากินฟรีๆแล้วก็ การที่ว่าเขาต้องเสียผลประโยชน์อะไรไปก็พูดกันอะไรไปจนกระทั่งเมื่อพวกเขาไปถึง สวน ก่อนที่จะถึงสวนเนี่ยพวกเขาย้ำกันอีกครั้งว่าห้ามให้คนจนแม้แต่คนเดียวเข้ามาได้นะ ในอัลกุรอานพวกเราย้ำเลยครับอัลลายะดะคุลันนะฮัลเยามะอะลัยกุมมิสกีน แปลว่าเจตนาชัดเจนเลยเจตนาคือกีดกันคนที่เดือดร้อนจริงๆ คือถ้าเกิดเป็นคนที่จะมาลักขโมยอันนี้เข้าใจได้เพราะไม่อนุญาตให้ลักขโมยอยู่แล้วแต่ว่าในกรณีของคนยากจนเนี่ยครับ นักวิชาการยังพูดกันเลยว่าถ้าเกิดเป็นคนยากจนที่เดือดร้อนจริงๆถ้าเกิดขโมยอาหารเพื่อจะไปกิน ต่อให้มูลค่า ได้ตามที่จะตัดมือได้แต่เขาจะไม่ถูกตัดมือเพราะถือว่าเขาทำไปเพราะความจำเป็น แต่นี่ก็คือบอกกันเลยกระซิบกระซาบกันเลยบอกว่าคนจนไม่ต้องให้เข้ามาสักคน พอถึงเวลาครับเขาก็ ไปถึงสวนมั่นใจแล้วว่ามาถึงก่อนใครแน่นอนมาถึงก่อนคนจนมาถึงก่อนใครที่จะมากินแน่นอนพอเห็นปุ๊บ สวนที่น่าจะเป็นสวนไม่มีอะไรเหลือเลย บางคนบอกว่าไงครับเอ๊ะหรือว่าเรามาผิดที่หรือเปล่า กอลูอินนาลาดอลุนแล้วอาจจะหลงทิศหลงทางไหมเราเดินมากันผิดที่หรือเปล่าก็คือเดินน่ะรู้ว่ามาถูก แต่คือ ด้วยความรู้สึกที่มันเพิ่งเมื่อวานเพิ่งเมื่อตอนเย็นยังเห็นปกติอยู่แต่ทำไมวันนี้คือมัน ตรงกันข้ามเลยจนกระทั่งคิดว่าเอ๊ะหรือว่าเรามาผิดทางหรือเปล่า แต่ถ้าว่าครับบางส่วนก็บอกว่าไม่หรอกแปลว่า เรามันไม่ใช่ริสกีของเราแล้วมันไม่ใช่ของของเราแล้วซึ่งคนที่พอจะมีจิตสำนึกในหมู่พวกเขาอ่ะบอกว่าไงครับฉันบอกพวกคุณแล้วใช่ไหมว่าต้องสวัสดีกับพวกอัลลอฮ์ด้วยต้องพูดอินชาอัลลอฮ์ด้วย แล้วก็ต้องสวัสดีต่ออัลลอฮ์สรรเสริญพวกอัลลอฮ์ให้ริสกีมาเนี่ยเราต้องรู้จักขอบคุณพวกอัลลอฮ์ด้วยทำไมพวกคุณไม่ขอบคุณในสิ่งที่ได้มา ก็แปลว่าคนที่พอจะมี ความคิดก็มีในกลุ่มนั้นด้วยซึ่งพวกเขาก็บอกไงครับซุบฮานะร็อบบินาอินนากุนนาซอลิมีนโอ้สวัสดีขอความสวัสดีแด่นายของเราพวกเราเป็นผู้ที่อาธรรมไปแล้ว คือเริ่มจะคิดได้ พอคิดได้เกิดอะไรขึ้นในกลุ่มนี้ครับความผิดอย่างที่3ครับฟะอักบะละบะดุฮุมอะลาบาดียะตะลาวะมูนต่างฝ่ายต่างก็โทษกันและกัน เนี่ยก็เพราะแกเนี่ยที่บอกว่าได้รีบมาเนี่ยไม่ต้องให้คนจะอันนี้แกเนี่ยแหละที่บอกว่าพูดว่าให้รีบมาแล้วไม่ได้บอกอินชาอัลลอฮ์ก็ ตาม ปกตินิสัยของบุคคลที่ไม่สามารถจะพัฒนาตนได้ไม่สามารถที่จะเป็นผู้ศรัทธาที่แท้จริงได้ถึงเวลาเขาจะไม่มีทางเห็นมอง ไม่มีทางมองเห็นความผิดของตัวเอง เวลาเกิดอะไรขึ้นเขาก็ต้องเป็นความผิดของคนอื่นเป็นความผิดของคนนั้นเป็นความผิดของคนนี้หรือว่าบางทีอาจจะว่าเป็นความผิดของพวกเราด้วยซ้ำนะอูซุบิลลาฮิมินซาลิก อันนี้เป็นกลุ่มมุสลิมบางคนเป็นอย่างนี้จริงๆคือถ้าตราบใดก็ตามที่เรามองไม่เห็นว่าเรามีความผิดเป็นไปไม่ได้ที่เราจะพัฒนาตัวเองถูกไหมครับเพราะเราคิดว่าเราดีแล้วไงเราคิดว่าเราเก่งแล้วเราคิดว่าเรารู้แล้วหรือคิดว่าเราทำถูกแล้วเราคิดว่าเราดีแล้วดีสุดๆแล้ว เพราะฉะนั้นมุสลิมต้องเป็นผู้ที่ว่าสอบสวนตัวเองอย่างเข้มงวดตลอดเวลา เราต้องสอบสวนตัวเองให้เข้มงวดกว่าที่เราสอบสวนคนอื่นกว่าที่เราสอบสวนคู่ครองของเรากว่าที่เราสอบสวนลูกๆของเรากับตัวเราเราต้องเข้มงวดที่สุดไม่ใช่เข้มงวดกับคนอื่นที่สุดแต่พอมาตัวเองปุ๊บเอาไม่เป็นไรหรอกไม่เป็นไรฉันทำทีแล้วฉัน อันนี้ไม่ใช่นะไม่ใช่คุณลักษณะของผู้ศรัทธา ทีนี้ครับหลังจากที่ต่างฝ่ายต่าง ทำอะไรไม่ได้แล้วก็เลยกระโทษกันไปโทษกันมาเนี่ย ก็รู้ยาไวละนาอินนะกุนนาตากีนโอ้ถ้าแปลเป็นภาษาไทยก็ประมาณอนิจจาเอ๋ยเราเนี่ย เป็นคนที่พลาดไปแล้วอาซาร็อบบุนาไอยุบดิลานาคอยรอมินฮาอินนาอิลาร็อบบินารอกีบูนในตอนท้ายครับเขาก็ได้สติกันเขาก็บอกว่าหวังเหลือเกินว่านายของเราเนี่ยจะทดแทนเราด้วยกับสิ่งที่ดีกว่านี้ แน่นอนเรานั้นยังเป็นผู้ ปรารถนาต่อเจ้านายของเราต่อพระอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาก็แปลว่าจากเรื่องราวเนี่ยครับที่ชัดเจนก็คือว่าเป็นเรื่องราวของ มุสลิมเนี่ยแหละ เพียงแต่ว่าเป็นมุสลิมที่ว่ามีคุณลักษณะที่เขาทำสิ่งที่ผิดพลาดเขามีความตระหนี่ทีเหนียวเขามีความ เย่อหยิ่งเขามั่นใจว่าเขาจะต้องทำได้แน่นอนไม่จำเป็นถ้าพูดอินชาอัลลอฮ์ แล้วก็ในขณะเดียวกันถึงเวลาปุ๊บเขามองไม่เห็นความผิดของตัวเองนี่คือ3ความผิดอย่างน้อยที่มีในกลุ่มนี้ซึ่งอย่างที่บอกก็คือพวกเราไม่ได้ระบุชื่อหรือแม้แต่ยุคสมัย เพราะว่าเราอาลัมครับเพราะกลุ่มเหล่านี้ได้เตาบาแล้วท่านนบีมูฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบอกว่ามันตาบะอันซัมบินกะมันลาซัมบะละฮูใครก็ตามที่กลับเนื้อกลับตัวจากบาปที่เขาเคยทำคือ ก็ไม่กลับไปทำมาแล้วรู้สึกสำนึกผิดขอโทษกับอัลลอฮ์แล้ว ก็เหมือนกับเขาไม่มีบาปเพราะฉะนั้นพวกเราจึงไม่ได้เอาพวกเขามาประจานเพียงแต่เอาพฤติกรรมของพวกเขามาเป็นอุทาหรณ์เตือนสติพวกเราทุกคนเตือนสติผมเตือนสติพี่น้องที่รักทุกท่านให้รู้ว่าอย่าทำให้เกิดประวัติศาสตร์ซ้ำรอยนะไม่งั้นสิ่งที่เกิดกับเขาอาจจะเกิดกับพวกคุณ ในสุเราะห์เนี่ยจริงๆพวกเราบอกว่าบรรดาผู้ปฏิเสธศรัทธาเนี่ยพวกเราก็ทดสอบเขาเหมือนกับที่ทดสอบกับเจ้าของสวนเนี่ย คือให้มีทรัพย์สินให้มีความมั่งคั่งแต่ผลสุดท้ายเขาก็ลืมไปว่าเขาต้องขอบคุณพระอัลลอฮ์เขาต้องหวังในความเมตตาต่อพระอัลลอฮ์เขาต้องทำตัวให้พระอัลลอฮ์รักซึ่งก็เหมือนกับบรรดาชาวกุเรชในสมัยท่านนบีซึ่งเขาเชื่อมั่นว่าอัลลอฮ์เป็นพระเจ้าพระอัลลอฮ์ให้ริสกีแก่เขาพระอัลลอฮ์ให้ลูกหลานแก่เขาแต่ผลสุดท้ายเขาใช้มันเป็นเหตุผลในการปฏิเสธพระองค์ อย่างภาษิตไทยจะมีว่าอัดยายซื้อของยายใช่ไหมครับเอาของที่ยายให้เนี่ยเอาไปซื้อของของยายแต่นี้คือริสกีของพวกอัลลอฮ์เอามาใช้เนรคุณพวกอัลลอฮ์ยิ่งกว่าอัดยายซื้อของยายซะอีก เรามาคุยกันครับในประเด็นถึงเรื่องความผิดของ ที่กลุ่มนี้ทำนะครับมาเจาะลึกนิดนึงแล้วก็หวังว่าจะเป็นอุทาหรณ์ให้กับพวกเราทุกคนครับคุณฮารูนนะครับสลามมาจะซากุมุลค็อยรอนครับวะอะลัยกุมสลามวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์แล้วก็พี่วันนีนะครับก็สลามมาก็วะอะลัยกุมสลามวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์ครับผมเรามาดูความผิดอันแรกครับอย่างที่มุสลิมเรารู้ครับ เวลาที่เราจะทำอะไรก็ตามในอนาคตพวกเรากล่าวไงครับฟะลาตะกูลันลิชัยอินอินนีฟาอิลุนซาลิกะกอดาอิลลาอายะชาอัลลอฮ์ พวกเราบอกว่าอย่าได้พูดว่าฉันจะทำอะไรในวันพรุ่งนี้นอกจากคุณจะต้องกล่าวอิสติสนากล่าวยกเว้นไว้ด้วยว่าหากพระอัลลอฮ์ประสงค์เพราะเราไม่รู้ว่าอนาคตจะเป็นยังไงมันเป็นมารยาทที่มุสลิมจะแสดงเพื่อให้รู้ว่าเขายอมรับ ว่าเขาไม่ได้มีอำนาจใดด้วยตัวเขาเอง ผมเคยเจอจริงๆมุสลิมที่บอกว่าเขาไม่อยากพูดอินชาอัลลอฮ์เพราะเขามั่นใจว่าเขาจะทำมันจริงๆซึ่งหลายครั้งพวกเราก็ให้เขาทำมันไม่ได้เรามาดูเหตุการณ์ในหน้าประวัติศาสตร์ครับบุคคลที่ลืมอินชาอัลลอฮ์ครับที่พวกเราน่าจะเคยได้ยินกันมาหลายครั้งนะครับผมก็เรื่องราวของท่านนบีสุไลมานพี่น้องจำได้ใช่ไหมครับที่ว่ามีอยู่ค่ำคืนหนึ่ง ท่านนบีสุไลมานมีภรรยาอยู่หลายคน มีอยู่ค่ำคืนหนึ่งท่านนบีสุไลมานประกาศเลยบอกว่าไงครับในคืนเนี่ยฉันจะหลับนอนกับภรรยา70คนของฉันเพื่อที่จะได้มีลูกเพื่อที่จะได้ลูกเนี่ยให้มาทำงานศาสนาเพื่อพระอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา นบีประกาศความมั่นใจของท่านความมุ่งมั่นของท่าน โดยที่ไม่ได้พูดว่าอินชาอัลลอฮ์หากพระอัลลอฮ์ประสงค์ ผลก็คือ ผลที่ได้จากค่ำคืนนั้น ใช่ท่านสามารถหลับนอนกับภรรยาได้ทั้ง70คน แต่ภรรยาที่ตั้งท้องมีเพียงคนเดียวแล้วลูกที่คลอดออกมาก็เป็นลูกที่พิการอีกต่างหาก ก็คือช่วยงานศาสนาอะไรไม่ได้อันนี้คือไม่กล่าวคำว่าอินชาอัลลอฮ์ ลืมกล่าวคำว่าอินชาอัลลอฮ์ครับซึ่ง เหตุการณ์อุทาหรณ์มีค่อนข้างจะเยอะทีนี้ครับมีเมื่อไหร่ที่ว่ามุสลิมเราต้องไม่พูดว่าอินชาอัลลอฮ์ เวลาที่มุสลิมเราดูอา ย้ำเวลาที่มุสลิมเราดูอาเราต้องไม่พูดว่าอินชาอัลลอฮ์เพราะการดูอาคือการขอท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบอกว่าเวลาที่ท่านขอพวกท่านขอจงอย่าได้กล่าวว่าอินชาอัลลอฮ์เพราะไม่มีใครบังคับอัลลอฮ์ได้อยู่แล้ว คือไอ้ที่เราขอเราอยากได้ไงถ้าอยากได้มันต้องมีความมุ่งมั่นเหมือนกับที่ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบอกว่าพวกท่านจงมีความมุ่งมั่นในการขอคืออยากได้จริงๆอันนั้นไม่ต้องกล่าวอินชาอัลลอฮ์ พี่น้องบางคนอาจจะบอกว่าอ้าวแล้วอย่างเรื่องของนบีสุไลมานล่ะ เรื่องของนบีสุไลมานท่านไม่ได้ขอดุอานะ เราต้องดูสำนวนให้ชัดเจนนะนบีสุไลมานใช้เป็นการประกาศบอกฉันจะหลับนอนกับภรรยาในคืนนี้ไม่ใช่เป็นการขอดุอา เช่นเดียวกันพี่น้องว่าท่านอยากบอกว่าอย่างดุอาละศีลอดอาจารย์และบัสมาอูอับตะละติลอุลูกูบะซัรอัจรุอินชาอัลลอฮ์ ก็อธิบายได้ง่ายๆครับพี่น้องดูความหมายชัดเจนเลยพี่น้อง มีตรงไหนที่เป็นดูอาเอาจริงๆที่เราชอบพูดกันติดปากว่าเป็นดูอาตอนละศีลอด เป็นประโยคบอกเล่าครับดาบัสมาอูความกระหายเนี่ยมันได้หายไปแล้วแล้วเส้นเลือดเนี่ยก็ได้มีความชุ่มฉ่ำแล้วผลบุญก็จะได้รับอินชาอัลลอฮ์ ไม่ใช่เป็นการขอดุอานะพี่น้องเป็นความหวัง ว่าที่เราถือศีลอดเนี่ยพวกเราจะรับเพราะท่านนบีเตือนไว้แล้วบางคนถือศีลอดอัลลอฮ์ไม่รับ เพราะฉะนั้นในการประกาศตรงนี้เป็นการประกาศเพราะเราหวังว่าอัลลอฮ์จะรับการงานที่ดีของเรา หวังว่าพวกเราจะรับการงานที่ดีเราเพราะฉะนั้นการใช้อินชาอัลลอฮ์ เราจะไม่ใช้ในการดูอาถ้าเป็นดูอาเราต้องแสดงความมุ่งมั่นว่าเราอยากได้จริงๆอัลลอฮ์โปรดรับการขอของเราด้วยเถิดแต่ต้องใช้สำนวนแบบนี้คือใช้สำนวนเป็นการขอร้องให้พวกอัลลอฮ์รับ ไม่ใช่ว่าอัลลอฮ์จะรับก็รับไม่รับก็ไม่เป็นไร ไม่ใช่อยากได้มันต้องมีความอยากได้จริงๆอ่ะพี่น้องเหมือนเวลาเราจะไปขออะไรใครสักคน ของใหญ่ๆที่เราอยากได้มากๆเราต้องตื้อสุดๆถูกไหมครับคงไม่มีใครไปขอแล้วบอกว่าจะให้ก็ให้นะไม่ให้ก็ไม่เป็นไรอันนี้เขาเรียกว่าเป็นความยโสถูกไหมครับ อันนี้เป็นการเรียกว่าเป็นความยโสนะเพราะฉะนั้นการใช้อินชาอัลลอฮ์ในดุอาจึงเป็นสิ่งที่ไม่ถูกต้องแล้วก็ค้านกับคำสั่งของท่านนบีมูฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม โอเคเรื่องอินชาอัลลอฮ์น่าจะเคลียร์ทีนี้ครับเรามาดูความผิดพลาด ของชนกลุ่มนี้อีกนั่นก็คือการที่เขาเป็นคนที่ขี้เหนียวแล้วก็หวงแหนในสิ่งที่เกินความ จำเป็นสำหรับพวกเขาแล้ว พี่น้องในอายะกุรอานพระองค์กล่าวไงครับพระองค์กล่าวประณามในสุเราะห์อัลมาอูนวะยัมนะอูนัลมาอูน อะไรตัลลซียุกัซซิบุบิดดีนฟะซาลิกัลลซียะดุอุลยะตีมวะลายะฮุดวะลาตะอามุลมิสกีนฟะวัยลุลลิลมุศ็อลลีนอัลลซีนะฮุมอันศอลาติฮิมซาฮูนอัลลซีนะฮุมยุราอูนวะยัมนะอูนัลมาอูนพวกเราพูดถึงความหายนะจะเกิดขึ้นแก่บรรดาคนที่ละหมาดเพื่อโอ้อวดคนอื่น ที่ไม่ได้ทำความดีจริงแล้วถึงเวลาก็หวงแหนของเล็กๆน้อยๆมุสลิมเราถูกสอนมาให้เป็นคนที่มีใจที่กว้าง ใจที่เสียสละเพราะเรารู้ว่าสิ่งใดที่เราหยิบยื่นให้กับผู้อื่นพวกเราจะให้กับเรามากกว่าสิ่งที่เราให้กับผู้อื่น โดยเฉพาะกับสิ่งที่มันไม่ได้เดือดร้อนอะไรเราอะอย่างถ้าเกิดมีคนมาขอยืมกรรไกรอย่างเงี้ยมายืมแล้วเขาก็คืนมันไม่ได้เดือดร้อนอะไรเราถูกไหมครับ คือเขาไม่ได้เอาไปเลยไม่ได้ขโมยไม่ได้อะไร เช่นเดียวกับในฮะดีษครับถ้าเกิดที่พี่น้องจำได้ในบันทึกของ ท่านอิบนุฮิบบานนะครับที่ได้บอกไว้ว่า3กลุ่มชนที่พวกเราจะไม่พูดคุยกับเขาจะไม่มองกับเขาในวันกิยามะห์ คือพวกเราเกลียดมาก3กลุ่มชนที่พวกเราเกลียดชังมากหนึ่งในนั้นก็คือกลุ่มชนที่ว่าเขามีแหล่งน้ำอยู่ เป็นกรรมสิทธิ์ของเขาแล้วเขาก็ใช้มันอย่างเต็มที่แล้ว แล้วเขาก็ยังเหลืออีกมากแล้วถึงเวลาเขาก็ห้ามไม่ให้คนอื่นมาใช้ประโยชน์จากมัน โลกหน้าพวกเราจะกล่าวว่าไงครับในวันนี้ข้าก็จะห้ามเจ้า จากความประเสริฐของข้า เช่นเดียวกับที่เจ้าห้าม จากของเหลือที่มันไม่ได้มาจาก ความสามารถของเจ้าด้วยซ้ำ เพราะนั้นพี่น้องเวลาจะตระหนี่เนี่ยคิดให้ดีชัยฏอนมันเข้ามาแย่อยู่แล้วแหละนิสัยที่ไม่ดีมันเข้ามาแย่อยู่แล้วทำไมต้องให้มันด้วยเนี่ยทำไมมันไม่ยอมทำการทำงานเนี่ยทำไมฉันต้องเสียสละให้กับมันทำไมฉันต้องยอมเหนื่อยทำไมฉันต้องยอมสูญเสียความคิดที่ไม่ดีต่างๆนานาเนี่ยพี่น้องมันเข้ามาหาเราแน่นอน เพราะนี่คือดุนยานี่คือบททดสอบหน้าที่ของเราก็คือเราต้องเผชิญกับอารมณ์เหล่านั้นให้ดีที่สุดว่าอินนะกะละอาลาคุลุกินอาซีมแล้วเจ้านั้นมีคุณลักษณะที่สูงส่งยิ่ง มีความอดทนมีการเสียสละมีความฉลาดสิทธิของเราที่ส่วนจำเป็นเราก็ต้องรักษาห่วงแหนอันนี้ไม่ผิด แต่ในส่วนที่ว่าเราสามารถจะแบ่งปันส่วนที่เราสามารถจะแชร์ได้เราก็ควรจะต้องแชร์กันด้วย แล้วก็คุณลักษณะข้อสุดท้ายครับจากเรื่องราวนี้ครับผม การ สาดเสียเทเสียกันและกันก็คือการโยนความผิดให้กันและกัน พี่น้องครับตามกฎของพวกอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นง่ายดายครับผม ใครที่อยู่ร่วมกับการทำความชั่วใดก็เหมือนกับการที่เขาทำความชั่วนั้นไปด้วยก็คือเป็นกลุ่มเดียวกัน เวลาถูกลงโทษก็ถูกไปด้วยกัน เพราะฉะนั้นถึงเวลาไม่ต้องไปโยนให้ใครครับถ้าเกิดว่าร่วมกันทำอะไรสักอย่าง ความผิดนั้นร่วมกันหมดเลยทุกคนทำผิดนั้นหมด บางคนอาจจะบอกคนเริ่มต้นมันต้องหนักกว่าสิแน่นอนเพราะเรากล่าวด้วยกันคนเริ่มต้นโดน2เท่า เพราะเขาทำบาปกับเพราะเขาเริ่มต้น ส่วนคนตามก็โดน2เท่าเช่นเดียวกันเพราะเขาทำบาปแล้วเพราะเขารู้ว่ามันผิดแล้วยังดันทุลังจะทำตามอีก เพราะฉะนั้นอ้างกับพวกเราไม่ได้นะถือว่าอ้างไม่ได้ว่ายาอัลเลาะห์ฉันทำผิดเพราะคนนั้นฉันทำผิดเพราะคนนี้ที่ฉันเป็นคนอย่างนี้เพราะอย่างนั้นที่ฉันเป็นคนอย่างนี้เพราะอย่างนี้ เมื่อเราเลือกที่จะทำอะไรนั่นคือสิ่งที่เรา